สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับบรรยากาศในเมืองหลวงเนี่ยช่างวุ่นวายเสียเหลือเกินนะครับผมละสุดแสนจะเห็นใจมนุษย์เงินเดือนที่ต้องรีบตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ไปทำงานให้ทันนี่ไม่นับความเครียดจากการทำงานอีกนะครับเนี่ยแหม่เหนื่อยแทนจริงๆครับและนี่ก็เป็นเหตุผลที่วันนี้ผึ้งน้อยใจดีอย่างกระผมตัดสินใจตามติดชีวิตมนุษย์เงินเดือนตัวแทนคนไทยส่วนใหญ่ที่ยังใช้เงินเดือนแบบเดือนชนเดือนจะได้มาช่วยบอกลายแทงเศรษฐีให้มนุษย์เงินเดือนทุกคนได้มีอิสรภาพทางการเงินกับเขาสักทีก็ Mr.Money อยากเห็นทุกคนให้เงินทำงานแทนบ้างไม่ใช่สักแต่ว่าใช้หนึ่งสมองสองมือทำงานงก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 อย่างเดียวนะครับ นั่นครับคนนั้นน่าจะดูเป็นเป้าหมายมนุษย์เงินเดือนของเรา สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมครับเนี่ยเห็นขึ้นรถลงเรือหลายต่อทีเดียวกว่าจะถึงที่ทำงานนะครับ
ที่สุดเลยล่ะค่ะ เออแต่ว่าตอนนี้รีบมากเลยล่ะค่ะ มีอะไรเอาไว้ไปคุยกันที่ออฟฟิศได้ไหมคะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ
โอเคนะคะ
เป็นไงบ้างครับคุณพี่ชีวิตเป็นแบบนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
ก็ ก็เหนื่อยอะค่ะ แต่ว่าก็ชินแล้วค่ะ มนุษย์เงินเดือนอย่างเราเราเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีทางเลือกให้มากนักหรอกค่ะ แค่มีเงินเดือนใช้ไปเดือนเดือนนึงก็ก็โอเคแล้วอะค่ะ
แหมแหมแหมอย่าเพิ่งตัดพ้อไปสิครับคุณอ้อย Mr.Money มาอยู่ตรงนี้แล้วไงครับรับรองว่าจะช่วยคุณอ้อยให้หลุดพ้นจากการใช้เงินแบบเดือนชนเดือนแบบที่เคยเป็นให้ได้เลยแหละครับ
จริงเหรอคะ นี่ไม่ได้หลอกให้ดีใจใช่ไหมคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวอ้อยจะเล่าให้ฟัง คือมันไม่ใช่แค่มนุษย์เงินเดือนที่เดือนชนเดือนนะคะ พอเงินเดือนออกปุ๊บ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่า โดยเฉพาะค่าบัตรเครดิตนี่ค่ะ เรียกว่าพอเงินเดือนออกปุ๊บ ก็เอาเงินเนี่ยแหละค่ะไปใช้หนี้บัตรเครดิต หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาบัตรเครดิตเนี่ยแหละค่ะมารูดซื้อของต่อ เรียกว่าชีวิตติดลบเลยดีกว่า อ้อยว่าน่าจะหลุดจากวงจรนี้ยากมากๆแน่ๆ Mr.Money ลอง ลองไปหาคนอื่นช่วยดูไหมคะ อ้อยว่าอ้อยไม่หลุดอะ
ทุกปัญหามีทางออกเสมอครับคุณอ้อยใช้กองทุนรวมช่วยได้เชื่อผมสิ
คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าให้อ้อยไปลงทุนเนี่ยนะคะ ไม่ไม่ไหวอะค่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้มีเงินเก็บเยอะ แล้วก็คำพูดที่ทุกคนชอบพูดเลยก็คือว่าการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอ้อยลงทุนแล้วเกิดขาดทุนนะคะ ไม่เอาอะค่ะ ต้องปวดหัวแน่ๆเลยอะค่ะ
เอาอย่างนี้ดีไหมครับมาช่วยชี้แนะให้ดีกว่าว่าอย่างคุณอ้อยหรือมนุษย์เงินเดือนคนอื่นๆเนี่ยจะใช้กองทุนรวมยังไงดีรับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอนครับ
อืม ลองดูก็ได้ค่ะ
งั้นผมตามไปเจอกับคุณวัฒนะวงศรีนินผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนดีกว่านะครับ
สวัสดีครับคุณอ้อย
สวัสดีค่ะ คุณวัฒนะ
เอ่อวันนี้ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสคุยกับคุณอ้อย มีอะไรที่จะให้ช่วยแนะนำก็ยินดีนะครับ
ถ้าอย่างนั้นอ้อยต้องขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ
เอ่อว่าแต่คุณอ้อยมีความฝันหรือความต้องการในชีวิตอะไรบ้างครับเนี่ย
คืออ้อยก็เป็นแค่มนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งอะนะคะ มีความฝันเหมือนคนทั่วๆไปเลยค่ะ ก็คือว่าอยากมีบ้าน อยากมีรถ แล้วก็อยากมีเงินใช้สบายๆตอนที่ไม่ได้ทำงานแล้ว ก็คงไม่มีครอบครัวแล้วอะค่ะ เขาฮิตกันเป็นสาวโสดสวยและรวยมาก ก็เลยว่าจะเป็นสาวโสดเนี่ยแหละค่ะ
ดีครับจะได้วางแผนการเงินได้ง่ายขึ้น แต่ก่อนอื่นผมต้องทราบก่อนว่าคุณอ้อยตอนนี้เนี่ยนะฮะมีความต้องการที่จะเอ่อใช้เงินเดือนละประมาณเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ภายในระยะเวลากี่ปีและที่สำคัญคือตอนนี้คุณอ้อยมีเงินเก็บอยู่แล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ขออ้อยคำนวณแป๊บเดียวค่ะ
แหมเป็นยังไงครับคุณผู้ชมเห็นคุณอ้อยวางแผนอนาคตให้ตัวเองแล้วอย่านิ่งนอนใจกันนะครับเขียนแผนของตัวเองไปด้วยเลยแล้วเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูกันว่าเงินที่ต้องใช้กับเงินที่มีอยู่เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนแล้วจะใช้กองทุนรวมช่วยได้ยังไงอดใจรอกันหน่อยนะครับ Money for Fun และ Mr.Money กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับรอไม่นานเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันหน่อยว่าคุณอ้อยคิดคำนวณตัวเลขออกมาได้เท่าไหร่กัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณวัฒนะ เรามาฟังนะคะว่าสิ่งที่อ้อยต้องการมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คืออยากมีบ้านสักราคา สาม ล้านบาทในอีก สิบ ปีข้างหน้า อยากมีรถคันเล็กๆอะค่ะ ประมาณ เจ็ดแสน บาท ก็ไม่เกิน สาม ปีอะค่ะ แล้วก็อยากมีเงินเดือนที่ เอ่อ ใช้ตอนที่ไม่ได้ทำงานแล้วอะค่ะ เดือนละประมาณ สองหมื่น บาทอะค่ะ ส่วนเงินเก็บนะคะ ตอนนี้เนี่ยอ้อยก็มี มีประกันชีวิต มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีเงินฝากอยู่นิดหน่อยอะค่ะ แต่ถ้า แต่ละเดือนต้องหักจากบัตรเครดิตแล้วนะคะ มันก็เหลืออยู่น้อยมากเลยอะค่ะ สงสัยว่าเป็นแค่ความฝันแล้วมั้งคะ อืม คงไม่ไม่เหลือเงินแล้วอะค่ะ
เอ่ออย่าเพิ่งถอดใจครับคุณอ้อย ผมคิดว่าผมจะแนะนำ การออมแบบกองทุนรวมให้นะฮะ เพราะว่ากองทุนรวมนี้เนี่ยมีข้อดีคือ หนึ่ง อย่างน้อยก็มีมืออาชีพคอยบริหารเงินแทนคุณอ้อยนะฮะ สองก็คือว่าลงทุนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงินมากอย่างที่คิดนะฮะ เมื่อเทียบกับการลงทุนในเช่นการซื้อขายหุ้นนะฮะ หรือพันธบัตรนะแล้วก็สามเนี่ยยังเป็นการ เป็นใช้กองทุนรวมเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ลดหย่อนภาษีได้นะครับ แล้ว โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณอ้อยสามารถลงทุนได้ที่ที่ไม่เดือดร้อนเลยนะฮะ ได้สักประมาณเดือนละเท่าไหร่นะฮะ แต่แต่อันนี้เนี่ยคุณอ้อยจะต้องลงทุนเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวหน่อยนะฮะ ที่แต่ต้องไม่เดือดร้อนนะครับ
อืมถ้าตอนนี้นะคะก็ประมาณสัก สามพัน บาทอะค่ะแล้วจะรู้เลยไหมคะว่าผ่านไปหนึ่งปีเงินเก็บ สามหมื่นหกพัน ที่เราเก็บไปแล้วเนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีดอกเบี้ยหรือมีเงินเพิ่มมาเท่าไหร่คือว่าอย่างนี้ค่ะประกันชีวิตเนี่ยเขาบอกเอาไว้ชัดเจนมากเลยอะค่ะ
อ๋อ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณอ้อยเนี่ยนะฮะมีเป้าหมายนะฮะ แล้วก็มีระยะเวลาในการลงทุน รวมทั้ง คุณอ้อยเนี่ยตัวคุณอ้อยเองเนี่ยยอมรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณอ้อย เลือกเป้าหมายแล้วนะฮะ อย่างอย่างที่คุณอ้อยเกริ่นมาตั้งแต่ต้นนะฮะ แล้วก็คุณอ้อยคิดว่าคุณอ้อยจะใช้ แบบถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆ ซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะฮะเพราะฉะนั้นด้วยด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งนะฮะคุณอ้อยที่ทำให้ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากทางด้านความผันผวนของราคานะฮะเช่นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยนะฮะมันลดลงได้นะครับคุณอ้อย ซึ่งผมคิดว่าก็ถ้าอย่างเช่นคุณอ้อยต้องการซื้อบ้านนะฮะซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยสิบถึง ยี่สิบห้าปีใช่ไหมฮะโดยปกตินะฮะ อันนี้เนี่ยคุณอ้อยสามารถลงทุนในกองทุนประเภทที่ เป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นนะฮะหรือลงทุนในทองคำได้ ส่วนกองทุนสำหรับที่คุณอ้อย อยากจะไปซื้อรถใช่ไหมฮะผมก็คิดว่าคุณอ้อยก็น่าจะลงในกองทุนประเภทที่ ลงทุนใน ทองหรือหุ้นนี่แหละฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่อันนี้อาจจะต้องเป็นทองมากนิดนึงเพราะว่าทองนี้เนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันจะผันผวนน้อยกว่าหุ้นหน่อยนึงนะฮะส่วนอันสุดท้ายเนี่ยที่คุณอ้อยฝันไว้นะฮะ ก็เป็นกองทุนที่คุณอ้อยอยากจะใช้ในยามเกษียณใช่ไหมฮะก็ที่บอกว่าอยากจะใช้เดือนละ สองหมื่น บาทใช่ไหมฮะโดยประมาณ อันนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับว่าเป็นกองทุนประเภท แอล ที เอฟ ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะ แอล ที เอฟ นี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณอ้อยเผื่อมีความต้องการใช้เงินจริงๆนะฮะคุณอ้อยก็สามารถ ไถ่ถอนได้ส่วน ที่คุณอ้อยอยากใช้ตอนเกษียณจริงๆเนี่ยมีอยู่กองเดียวเลยฮะที่เหมาะสมกับคุณอ้อย ก็คือกองทุนที่เราเรียกว่า อาร์ เอ็ม เอฟ นะฮะหรือเป็นกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์ได้หลายๆแบบเลย
ค่ะ ก็คือว่าอ้อยต้องแบ่งเป็นสามกองตามเป้าหมายที่อ้อยตั้งไว้สามเป้าหมายใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าบางเดือนนะคะ ลืมเอาเงินไปลงทุนนะคะหรือว่าไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงอะคะ
อ๋อ อันนี้อย่างที่แนะนำคุณอ้อยตั้งแต่แรกนะฮะว่าคุณอ้อยเนี่ยควรจะลงแบบหักบัญชีนะฮะเรียกว่าทุกๆอาจจะเป็นหนึ่งวันหลังจากเงินเดือนออกอ๋อวันเงินเดือนออกเลยดีกว่าเดี๋ยวคุณอ้อยเกิดเผลอใช้หมด <laughs> พอเงินเดือนออกปุ๊บเราก็ทำเป็นหักทุกเดือนนะฮะ ประมาณเดือนละเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันเช่น สามพัน บาทนะฮะก็หักไปเลยเป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ฝึกวินัยทางการออมไปด้วยนะฮะแต่ถ้าคุณอ้อยเกิดแต่ละเดือนเนี่ยนะฮะคุณอ้อยเกิดมีความต้องการใช้เงินจริงๆมีความจำเป็นจริงๆที่จะเดือนเดือนไหนที่จะไม่อยากออมนะฮะคือเดือนนี้อาจจะเดือดร้อนเงิน คุณอ้อยก็สามารถที่จะ ไม่ลงทุนได้แต่โดยส่วนใหญ่นะฮะ จะไม่เกินสองงวดนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารนะนะที่ไป หักที่คุณอ้อยให้หักบัญชีนะฮะ
โอเค ถ้าเกิดว่าอ้อยลงทุนแบบถัวเฉลี่ยในกองทุนรวมตามที่บอกแล้วเนี่ย แสดงว่าอ้อยจะได้ทั้งบ้านทั้งรถแล้วก็เงินตอนที่ไม่ได้ทำงานแล้วถูกต้องไหมคะ
โอ้ท่าทางจะไม่พอนะคุณอ้อยผมว่า น่าจะขาดอย่างน้อยก็น่าจะประมาณ เจ็ดหลักนะฮะ
อ้าว แล้วอย่างนี้ควรจะทำยังไงอะคะ
เอ่อผมคิดว่าอย่างอย่างแรกเลยนะคุณอ้อย <laughs> คุณอ้อยคงต้อง ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงมากกว่านี้นิดนึงนะฮะอาจจะไม่นิดนะเพราะว่าถ้าขาดประมาณเจ็ดหลักนี้เนี่ย เอ่อคงต้องตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกพอสมควรนะฮะ แล้วก็แต่อย่างน้อยผมยืนยันเลยนะคุณอ้อยว่ากองทุนรวมเนี่ยนะฮะช่วยได้จริงๆนะครับ
ชัดเจนขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้ว่าเราไม่ควรจะรีรอหรือทำแต่งานค่ะ ควรจะใช้เงินเนี่ยค่ะไปต่อยอดเงินออมช่วยกันอีกแรงหนึ่ง วันนี้ต้องขอบคุณคุณวัฒนะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะแล้วก็ยินดีนะครับที่ช่วยให้คุณอ้อยมองภาพการวางแผนทางการเงินได้ชัดเจนขึ้นนะฮะแต่คุณอ้อยอย่าลืมนะครับต้องเอ่อใช้บริการกองทุนรวมนะฮะ เอ่อเพราะผมคิดว่า ทุกแผนทุกเป้าหมายชีวิตคิดได้ด้วยกองทุนรวมนะครับ
ขอบคุณกูรูใจดีของเราคุณวัฒนะวงศรีนิน ผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ที่มาช่วยไขข้อข้องใจเรื่องการใช้กองทุนรวม ในแบบฉบับมนุษย์เงินเดือนให้กับคุณอ้อยด้วยนะครับ
โชคดีนะคะที่สาวออฟฟิศอย่างเรามีตัวช่วยอย่างกองทุนรวมคราวนี้ค่ะ ความฝันจะได้เป็นจริงกับเขาสักที เพราะฉะนั้นมนุษย์เงินเดือนทุกคนก็สามารถลงทุนได้ทุกเดือนให้เป็นอัตโนมัติ ไม่เห็นจะยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณ Mr.Money มากๆเลยนะคะ
ยินดีอย่างยิ่งครับคุณอ้อย อย่าลืมไปบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้เงินแบบเดือนชนเดือน แล้วก็ทำตามความฝันได้สักที
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะบอกมนุษย์เงินเดือนและเพื่อนๆที่รู้จักให้หมดเลยค่ะ ให้มาใช้กองทุนรวมกัน
เยี่ยมเลยครับ ทุกแผนทุกเป้าหมายชีวิตคิดด้วยกองทุนรวมได้จริงๆนะครับเนี่ย แค่วาดความฝันให้ชัดเจน รู้จำนวนเงินที่ต้องการ กำหนดระยะเวลาตามความฝัน และใช้กองทุนรวม ที่สำคัญครับ ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนคุณอ้อยแล้วก็อย่าลืมลงทุนแบบถัวเฉลี่ย ด้วยการหักบัญชีเงินเดือนนะครับ จะได้ออมแบบมีวินัย แล้วก็พูดได้ด้วยว่าเราเนี่ยก็ใช้สมการการออมยอดฮิต ที่เอารายได้ลบเงินออม แล้วค่อยไปใช้จ่ายกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าดูยังไงยังไงก็ยังไม่น่าจะถึงเป้าหมาย เห็นทีจะต้องตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น หรือไม่ก็ลดเป้าหมายของตัวเองลงสักหน่อยแล้วล่ะครับ จะได้ไม่เครียดจนเกินไป Mr.Money เอาใจช่วยมนุษย์เงินเดือนทุกคนเลยนะครับ